อยากรู้หน้าที่ของการเป็นวิทยากรนะครับในหลักสูตร Train the Trainer หรือหลักสูตรการเป็นวิทยากรมืออาชีพ ต้องติดตามคลิปนี้ครับ เราจะบอกคุณถึงวิธีการของการเป็นวิทยากรมืออาชีพครับ มาถึง อี พี ที่ สาม แล้วนะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่จะพูดถึงหน้าที่ของการเป็นวิทยากรในหลักสูตร Train the Trainer หรือหลักสูตรการเป็นวิทยากรมืออาชีพใครที่อยากจะเป็นวิทยากรนะครับ ต้องติดตามคลิปนะครับ ต้องมาดูกันนะครับ ไม่ใช่อยู่ดีๆขึ้นไปสอน เราจะได้เข้าใจนะครับ เรียนรู้ถึงหลักของการเป็นวิทยากรมืออาชีพ อย่าลืมนะครับ ใครชอบกดไลค์กดแชร์ กดกระจายกันไป กดไลค์กดแชร์ มาดูกันครับ อี พี สาม หน้าที่ของการเป็นวิทยากร ทำไมเราถึงต้องเข้าใจหน้าที่ของการเป็นวิทยากร แน่นอนที่สุดครับ หน้าที่คือภารกิจคำว่าภารกิจคือเมื่อคุณรับหน้าที่คุณรู้ไหมว่าคุณต้องทำอะไรบ้าง คุณรู้ไหมเวลาคุณยืนอยู่หน้าห้องคุณต้องมีวิธีการหรือจัดการอย่างไรกับผู้เรียนบ้าง คุณมีกระบวนการในการที่จะถ่ายทอดอย่างไรบ้าง วันนี้มาศึกษาภาระหน้าที่ของการเป็นวิทยากรครับ หลักสำคัญที่สุดหน้าที่ของการเป็นวิทยากรข้อที่หนึ่งนะครับ เขาบอกว่า หลักสำคัญของการเป็นวิทยากรคือหน้าที่ถ่ายทอดความรู้ เอาแน่นอนดิ ก็เราเป็นวิทยากรนะ เราก็ต้องถ่ายทอดความรู้ดิ วิทยากรก็เหมือนครูอาจารย์ไง หน้าที่เราต้องให้ความรู้ ใช่ไงครับ เพราะฉะนั้นเองหน้าที่เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องถ่ายทอดความรู้ คำถามตามมา แล้วคุณมีความรู้มากขนาดไหนถึงจะไปถ่ายทอดเขาได้ อย่าลืมนะครับ คนที่มีวิชาชีพของการเป็นวิทยากรจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีความรู้เพียงพอในการที่จะไปถ่ายทอด เพราะถ้าเกิดว่าคุณไม่มีความรู้ที่เพียงพอนะครับ คุณจะไปถ่ายทอดเขาผิดผิด เมื่อถ่ายทอดผิดผิดนะครับ จะเป็นตราบาปที่สำคัญที่สุดในหัวใจเรา เพราะเท่ากับคุณกำลังสอนสิ่งที่ผิดผิดให้กับคนเรียน คนเรียนเขาก็จะจำผิดผิดไปทำผิดผิดนะครับ สิ่งนี้เท่ากับคุณกำลังให้ยาพิษกับคนเรียนครับ เท่ากับเขาไม่สามารถเอาความรู้ไปใช้ได้ บางครั้งเขาไปใช้แล้วผิดอีก หรือบางคนนะฮะสอนวิชาชีพให้เขาไปดำเนินธุรกิจ แล้วเราสอนเขาผิดนะครับ เขาลงทุนไปเยอะ เขาลงเงินไปเยอะ แล้วเขาขาดทุน เห็นนะฮะ เพราะในหลักสำคัญที่สุดหน้าที่ของเราคือถ่ายทอดความรู้ การที่เราจะถ่ายทอดความรู้ได้ดี คนที่เป็นวิทยากรจำเป็นอย่างยิ่งครับ ที่จะต้องมีความรู้ที่เพียงพอครับ ข้อที่สอง หน้าที่ของเราเป็นศูนย์กลาง อย่าลืมนะครับ เวลาเราขึ้นไปสอนไม่ว่าห้องนั้นจะใหญ่มากนะครับ บางครั้งสอน สองร้อย คน สามร้อย คน บางครั้งสอน แปดร้อย คน บางครั้งสอน หนึ่งพัน คน คนที่จะยืนอยู่บนเวทีนะครับ และเป็นเป้าหมายหลักของคนเรียนก็คือวิทยากร ผมเคยขึ้นสอนนะครับ คนเรียนทั้งฮอฮะ แปดร้อย คน ทุกคนจะมองมาที่สายตาที่เราคนเดียวครับ เราคือศูนย์กลางการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นเองคำว่าศูนย์กลางนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกอย่างการตัดสินใจอยู่ที่เรานะครับ ศูนย์กลางก็คือเราจะเป็นคนที่อำนวยความสะดวกให้ทุกคนเองเข้าใจ แต่คนที่จะตัดสินใจคือคนเรียนครับว่าเขาอยากจะเรียนแบบไหนเขาชอบสไตล์แบบไหนเขามีลักษณะอย่างไรอันนั้นเป็นนะครับเขาเรียกว่าเป็นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางแต่หน้าที่เราเราเป็นนะจุดที่จะดึงให้ทุกคนมาสนใจนะประคองสถานการณ์ให้เป็นไปตามกรอบที่ วิชาความรู้ที่เราจะสอนเขาอย่าลืมนะครับเราเป็นศูนย์กลางหรือถ้าเกิดว่าเราอยู่ในห้องสัมมนาเล็กๆนะครับคนเรียนสิบ ยี่สิบ สามสิบคนเราก็จะเป็นคนที่เป็นศูนย์กลางที่จะอำนวยความสะดวกให้ทุกคนเองได้รับความรู้อย่างเต็มที่ ข้อที่สาม เรามีหน้าที่เสริมสร้างบรรยากาศอย่าลืมนะครับเวลาบอกเรื่องการเรียนปุ๊บทุกคนเครียดหน้าที่ของเราคือเราจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องทำให้บรรยากาศเป็นไงฮะ สบายสบายมีความรู้สึกว่าเป็นไงคล่องตัวมีความรู้สึกเป็นไงไม่เครียดนะทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายเพราะเองหน้าที่ของเราคือต้องทำให้ทุกคนผ่อนคลาย วิทยากรที่ดีเขาไปถามบ้างคนนู้นเครียดบ้างคนนี้หน้าตาเป็นไงคิ้วขมวดบ้างเมื่อคิ้วขมวดเราต้องถามว่าเป็นอย่างไรบ้างทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายในการเรียนเขาก็จะมีความสุขในการเรียนและเขาก็จะสนใจและตั้งใจในสิ่งที่เรากำลังสอน หน้าที่ข้อที่สี่เป็นหน้าที่ที่สำคัญครับวิทยากรบางคนนะฮะโอ้โหถือยศถืออย่างถือตัวครับฉันเป็นวิทยากรเธอมาคุยกับฉันไม่ได้อ่านั่นเป็นวิทยากรนะครับรุ่นเก่าๆแต่รุ่นใหม่ๆไม่ได้ครับหน้าที่ของเราคือเราต้องมาสร้างมนุษยสัมพันธ์ เรากับผู้เรียนกลายเป็นเพื่อนกันแหละครับคุยกันมาสร้างมนุษยสัมพันธ์มานั่งคุยกันทำอย่างไรให้เขามีความรู้สึกนะครับเขาเรียกว่าปลดล็อกความรู้สึกตนเองลดช่องว่างระหว่างเรากับเขาการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเรากับเขาก็จะทำให้การเรียนวันนั้นสนุกสนานครับเหมือนเพื่อนคุยกันมากกว่า ข้อที่ห้า แก้ปัญหาก่อน ขณะแล้วหลัง ก่อนการเรียนเขามีปัญหาอะไรนะครับหน้าที่ของเราเราต้องแก้ปัญหา เขามีปัญหาอะไรเขามาไม่ทันนะครับเขามีปัญหาเรื่องการทำรายงานเขามีปัญหาอะไรเราช่วยเขาแก้ปัญหาขณะที่เรียนเขาเรียนแล้วเป็นไงเขาง่วงนอนเขาเรียนแล้วเป็นไงเขาไม่รู้เรื่องเขาเรียนแล้วเป็นไงเขาไม่มีสมาธิหน้าที่เราก็ต้องเข้าไปแก้ปัญหาหรือหลังจากนั้นเรียนเสร็จแล้วนำไปใช้ได้ไหมถ้านำไปใช้ไม่ได้หน้าที่เราก็ต้องเข้าไปช่วยแก้ปัญหา follow up เขาอีกว่าจะทำอย่างไรให้เขาทำงานได้อย่างปกติหรือดีขึ้นหรือยกระดับหรือพัฒนาตนเองได้อย่างมีศักยภาพเห็นนะฮะ การเป็นวิทยากรไม่ใช่อยู่ดีๆขึ้นมายืนสอนสิ่งที่เราจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะส่งมอบให้เขาเราต้องดูแลเขาตั้งแต่ก่อนขณะแล้วก็หลังเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดครับในหลักสูตรการเป็นวิทยากรมืออาชีพหรือ Train the Trainer เพราะฉะนั้นเองใครชอบกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กระจายให้เพื่อนไปนะครับและใครมีคำถามก็ส่งมาคอมเมนต์ข้างล่างผมจะตามตอบทุกคอมเมนต์นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับกับผมดร.สุรชัย โฆษิตบวรชัยครับ